1. ตับและถุงน้ำดีตับเป็นอวัยวะขนาดใหญ่
ตับ
อยู่ด้านบนขวาของช่องท้องใต้กระบังลมทำหน้าที่เกี่ยวกับการย่อยอาหารคือ
ขนาดใหญ่ ช่องท้อง ในอาหารคือ
การผลิตน้ำดีหรือไบล์
การผลิตน้ำดี ไป
โดยในน้ำดีก็มีองค์ประกอบหลายอย่าง แต่ในคลิปนี้ขออธิบายส่วนประกอบที่สำคัญคือ เกลือน้ำดี หรือ bile salt มีโครงสร้างคล้ายคอเลสเตอรอล
คืออะไรเหรอ
ช่วยทำให้ไขมันแตกตัวเป็นหยดเล็กๆแขวนลอยอยู่ในน้ำ
เกลือน้ำดี
เรียกว่า emulsion ซึ่งจะช่วยให้เอนไซม์ไลเปสย่อยไขมันได้ง่ายขึ้น เมื่อตับผลิตน้ำดีแล้ว จะลำเลียงน้ำดีไปเก็บไว้ในถุงน้ำดี หรือ gallbladder โดยถุงน้ำดีจะมีการดูดซึมน้ำออกบางส่วน เพื่อทำให้น้ำดีมีความเข้มข้นเพิ่มขึ้น
ปัมปะลัมบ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 ัม
น้ำดีจะถูกหลั่งในระหว่างที่อาหารเคลื่อนที่มาที่ลำไส้เล็ก
ปัมปะลัมบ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 ัมปะบัม
เมื่ออาหารถูกย่อยเรียบร้อยแล้ว เกลือน้ำดีประมาณ
ปัมปะลัมบัมบัมปะบะบัม
95%จะถูกดูดซึมที่ลำไส้เล็ก แล้วลำเลียงกลับไปที่ตับ เพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ ส่วนอีก 5%จะถูกลำเลียงมาที่ลำไส้ใหญ่ และน้ำดีที่ลำไส้ใหญ่จะถูกขับออกมาพร้อมกับอุจจาระค่ะ
อุจจาระ
2. ตับอ่อน หรือแพนครีสเป็นอวัยวะที่มีขนาดเล็กเรียวยาว
อ
เรียงตัวขนานอยู่ใต้กระเพาะอาหาร ตับอ่อนเป็นทั้งต่อมไร้ท่อ endocrine gland ทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนอินซูลินและกลูคากอนสำหรับควบคุม